ตลาดนัด เออเราตลาดนัด พาไปหน่อยเราตลาดนัดน้ำชนบท มาสงกรานต์ สงกรานต์คนมาเที่ยว ก็จะย่างไกลแน่ เพราะว่าคนมันหลาย บรรยากาศบ้านเฮามันเป็นตามาเลาะเด้พี่น้องอากาศดี เออรถกับบ่หลายดอกแล่นำทางหันจอดผัดหลาย พวกตาลมาเป็นเสาไฟฟ้า บรรยากาศเป็นจังซี่ล่ะ มีห้วยมีหวดมีมวย เออ อันนอกเฮาซี่ล่ะ บรรยากาศชนเชียนชนเชียน ขายผักขายหญ้าตามภาษา ฮะ นี่แหละซีนพี่ ซีนก็มีได้ซีนบ่แพง คนมาหวกไปต่ำสำซะ คนหลาย นี่เป็นยังซี่ล่ะพี่น้อง แดดลมลมตก ไปกลับมาจะมาเบิ่งใครเบิ่งกับข้าเจ้าที่ก่อน เออเป็นยังไงพี่น้องเป็นยังไงบรรยากาศ บรรยากาศบ้านเฮาเป็นยังไง เออ ปลาสมบ่คุณแม่
แม่นลูกหลานมาซื้อซอยแม่แหน่
ถุงเจ้าบ่าวคุณแม่
ถุงละ นี่เศร้าแม่เฮ็ดไปตัวนี้ห้าสิบจ้า
เออเอาถุงเอาถุงหาสีถุงหนึ่งเออคุณแม่อยู่บ้านไหนคุณแม่
จ้า เอาหมดสละเนาะ เอาไปเจ็ดสิบแม่อยู่ทั้งคุณละมันเอาหมดซะเจ็ดสิบบาท
เฮ็ดเฮ็ดเองบ่
อันป้าเฮ็ดเคียงสิริทอดจ้ะ
เออเมื่อยแล้ว เออ
อืมแม่ถึงเมื่อแล้วจังวะ
บ่
อืม
เออไปฝากผู้เฒ่าก่อน
ขอบคุณค่ะกันได้ละเด้อ
นะ
แซ่บแซ่บแล้วบ่ใส่สีจ้ะ
บ่
จ้า
ธรรมดามีสีใส่สบ่คุณแม่
อันเพิ่นใส่สีมันก็เป็นสีแดงๆเนาะ
โอ้อัน
อันนี้แม่บ่ใส่ธรรมชาติเลย
ปลาปลาปลาไปใส่หม้องมาบ่
จ้าเขาใส่หม้อไอ้ล่ะดีๆๆจ้า
โอ้ จ้า
ไปแม่เก็บละบาท
เออ จ้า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  อืม